สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมพนักงานชาวนะครับกับรายการ JC Store เช่นเคยนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับสินค้ามากมายเป็นหมื่นๆรายการของบริษัท Joy and Coin Corporation นะครับซึ่งสินค้าของเรามีครอบคลุมนะฮะตั้งแต่เรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของอาชีพต่างๆนะครับเป็นตัวช่วยที่ดีและที่สำคัญในเรื่องของของใช้ภายในบ้านก็เช่นเดียวกันนะครับและบางวันผมจะมีการรวมโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยโดยเฉพาะวันนี้นะครับเซตที่ชาวนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมถือว่าเป็นเซตสุดคุ้มมากๆแล้วใครนะครับที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin ถ้าเกิดได้เซตนี้ไปนะฮะถือว่าโอ้โห เรียกว่าได้ใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนเพราะว่านี่คือเซตเปิดใจคนใหม่นะครับผมมีทั้งหมดสิบตัวด้วยกันเรามาดูที่ตัวแรกนะครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ Join Wash ผงซักฟอกสูตรมาตรฐานขนาด หนึ่งพัน กรัมนะครับจำนวน สอง ถุงนะครับตามมาด้วย Join Wash Gold นะครับเป็นผงซักฟอกสูตรเข้มข้น หนึ่งพัน กรัมจำนวน สาม ถุงนะครับอย่างที่สามครับนั่นคือ Join Wash น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเป็นสีม่วงขนาด แปดร้อย มิลลิลิตรนะครับจำนวน สาม ถุงนะครับมาดูที่ตัวที่สี่กันบ้างนั่นคือเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเมื่อกี้มีสีม่วงไปแล้วอันนี้ตามมาด้วยสีชมพูเผื่อใครบางคนอาจจะลูกชอบกลิ่นนี้อีกคนนึงชอบกลิ่นนั้นนะฮะก็สามารถเปลี่ยนสลับกันได้ขนาด แปดร้อย มิลลิลิตรด้วยเช่นเดียวกันจำนวน สาม ถุงนะครับตามมาด้วยอย่างที่ห้านะครับนั่นคือ Join Wash น้ำยาล้างจานนะครับเป็นแกลลอนนะฮะขนาด สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรจำนวน หนึ่ง ขวดนะครับเรียกว่าได้ไปขวดหนึ่งเนี่ยแกลลอนหนึ่งนะฮะคุ้มเลยทีเดียวล้างก็ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะมาดูที่ตัวต่อไปนั่นคือ Join Wash น้ำยาขัดน้ำยาซักผ้าแบบเติมนะครับอันนี้เป็นกลิ่น Easy Purple นะครับขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรจำนวน สอง ถุงด้วยกันนะครับเราเดินทางมาถึงอย่างที่ แปด กันแล้วนะฮะนั่นคือ Join Wash น้ำยาซักผ้าสูตร Purple นะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรจำนวน หนึ่ง ขวดนะครับผมตามมาด้วยอย่างต่อไปนะฮะนั่นคือเป็น Join Wash น้ำยา ซักผ้านะครับกลิ่น Orange Classy จำนวน หนึ่งพัน มิลลิลิตรจำนวน สอง ถุงโอ้โหนี่ผมกำลังดูว่าทำไมแจกเยอะมากขนาดนี้นะฮะภายในเซตนี้มาดูอย่างต่อไปครับผมนั่นคือ Join Wash น้ำยาซักนะฮะน้ำยาซักผ้าสูตร Sweet Blossom หนึ่งพัน มิลลิลิตรอีก หนึ่ง ขวดนะฮะยังไม่พอแค่นั้นครับคุณผู้ชมตามมาด้วยอย่างสุดท้ายนะครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ Join Wash น้ำยาดันฝุ่นกลิ่น White Orchid หนึ่งพัน มิลลิลิตรจำนวน สอง ขวดนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าเยอะแล้วใช่ไหม ยังไม่พอแค่นั้นครับ ถ้าเกิดใครซื้อเซตนี้แล้วนะครับ ยังแถมน้ำยากักเก็บฝุ่นละอองด้วย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีคุณสมบัติดีมากนะครับ ช่วยในการที่ไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ ใช้เช็ดฝุ่นละอองที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นนะครับ ใช้รักษาพื้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมาะกับพื้นทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ พื้นปาเก้ เซรามิก หินอ่อน ซึ่งของแถมของเราราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้รับฟรีไปเลยนะฮะ และที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ นั่นคืออยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท แต่ว่าวันนี้สำหรับราคาสมาชิกนะครับ พิเศษให้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และ พี วี ที่คุณผู้ชมจะได้ไปกับเซตนี้นะครับ นั่นคือ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ ใครที่ไม่เคยรู้จักผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin มาก่อน ผมแนะนำได้เลยนะฮะ เป็นเซตเปิดใจคนใหม่ ถ้าเกิดได้ทุกอย่างครบเซตนี้ไปแล้ว เรื่องงานบ้านนะฮะ ก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายให้กับคุณผู้ชมได้เลย และวิธีการสั่งซื้อของเราก็ง่ายนิดเดียวนะครับ คุณผู้ชมเพียงแค่เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ในโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า เจ ซี เอ็ม Commerce นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเลือกดูว่ามีเซตโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ อย่างวันนี้ที่ผมนำเสนอไปนั่นคือเป็นเซตโปรโมชั่นเปิดใจคนใหม่นะครับ ลองเข้าไปดูแล้วก็สามารถเลือกเซตนั้นโอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งรออยู่บ้านนะครับ สินค้าก็จะส่งไปถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ บางคนอยากจะเข้ามาดูที่สาขา ก็สามารถเดินทางมาได้ที่ JC Shop นะครับ ซึ่งเรามีกระจายอยู่หลายจังหวัดทั่วทุกภูมิภาค รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวกสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ครั้งหน้าผมจะรวมเซ็ตโปรโมชั่นอะไรมา จะเป็นสินค้าอะไร คุณผู้ชมต้องคอยติดตามในรายการ JC Store นะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ